คืนเดียวกับเธอก็พอ
ห้ามถอดนะ
ฉันก็มีความสุข อยู่ในฝันของฉันเท่านี้ อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
พี่ไม่ชอบ นาทีพี่ไม่ชอบอะแต่ไม่รู้ว่าครูเขาชอบหรือเปล่า
อะไรนะตอนไหน
เพราะพี่รู้สึกว่าเสียงมันไม่เหมือนในเทป
สักวินาทีใช่ไหม
ตอนไหน
สักวินาที และแม้ว่านานเพียงใด และแม้ว่าไกลนั้นเดิน
เมื่อกี้มันร้องว่าแล้วแพ้ว่าไกลความจริงแล้วหรือว่าผิดไม่ผิด
ยังเฝ้ารอเธออยู่ ต่อให้ไกล แค่ไหน
แม้ว่าไกลความจริง
ไม่เคยอยู่ในสายตา ไม่เคยอยู่ในหัวใจ แต่ขอมีเธอไกล อยู่ในฝันของฉันก็พอ อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได
ก็จะขมวดคิ้ว้ทำไมล่ะ
แค่มองจากตรงนี้
ยิ้มยิ้มดิ
แต่ฉันยังรอ
เอาอีกแล้ว
สักวัน
รอทำไมเนี่ย
เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
เห็นไหมร้อง
ในสายตา
ในสายตาอันนี้
ได้สองรอบก็ได้มันเพราะว่าสองรอบมันแบบ
โอ้ โอ้
รอบสองรอบอีกรอบเกินแกนมากกว่านี้เยอะไง
อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล
ตั้งไกล
อันนี้ไม่ได้
ฉันนั้นคงทำได้
ทำไมอ่ะ ทำไม่เป็น ครูไม่ให้
แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้
ทำกันบ้านครูยังวะ
แค่สักวินาที
ให้ครูเบล
เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
ครูบอกว่าไอ้ไอ้ตรงไกลอ่ะมันกลายเป็นกาย เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวนะ นอกสายตา
อยู่นอกสายตา
ของเธอตั้งไกล
ยังต้องปิดให้ไง มันเป็นตา
ฉันของเธอตั้งไกล
ลองปิดแล้วก็ยังก็ยังไม่ค่อย
ฉันนั้น ก็ทำได้ พี่ไม่ชอบไม่รู้ว่าพี่ว่าถ้าแกลองพุ่งพุ่งตรงๆอ่ะ
ไม่เรารู้สึกว่าตอนนี้คือมันเท่ากันทั้งหมดเพลงเลย
ให้มัน ใช่แต่พี่ว่า
แต่คือมันดีนะแต่ว่า
แต่พี่อยากให้แกร้องแบบ ร้องให้มันเป็นเหมือนแบบ pattern โง่ๆแต่ว่าร้องเต็มไม่ไม่ไม่น้อยคนที่จะร้องได้เต็มแล้วแบบสวยและและและหวานอ่ะ
มันไม่เต็มอ่ะมันร้องไม่เข้าใจอ่ะร้องไม่ได้
พี่ไม่ชอบแบบ นอกสายตา
อันนี้มันดูอันอันอยาก
ของเธอตั้งไกลแกชอบร้องอย่างเงี้ยพี่ไม่ชอบอ่ะไม่รู้ดิ
ครู
นี่จริงจังกับการไม่ชอบ
ก็พอร้อง ไม่พอร้องพอร้องเต็มใช่ไหม
ไหวไหม
อ่าครูบอกว่าไง
ครูก็บอกมันไม่มี feel อ่ะมันมันแบบ
อ๋อ เออพี่ถึงถามนี่ไงว่าครูเอาไง
อ่ะอยากดู
ไหนไหนไหนลอง
แต่ถ้า
อยู่นอกสายตาของเธอ
ไม่ลองเต็มเต็มเลย
มันก็แบบตามันก็ไม่มี
ตั้งไกล
feel ดิอยู่นอกสายตาอะไรแม่อะไรวะ อะไรของเราวะ
มันก็ต้องมัน
นอกสายตา
แต่เหมือนเมื่อกี้คือมันดูอันอันไปนิดนึงแต่มันมัน
อยู่
เธอ
เพราะ
นอกอยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉัน ยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สัก
เหมือนมันเกือบแตะโน้ตป่ะเหมือนไม่แตะป่ะ
นี่
บางอันนะ
นี่ มันต้องสูงกว่า
เดี๋ยวนะ
แต่ฉัน
คีย์อะไรอ่ะคีย์อะไร
ยังรอสักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้
โอ้โหเมื่อกี้นี่กดก้นตัวเองนี่
บ้าปะยืนร้องเพลงไปอย่างเงี้ยนี่
ไม่ก็เหมือนกัน แบบ
แต่ฉันยังรอสักวัน
กดแล้ว
เธอหันมองผ่านทางนี้
นี่
ไม่ไม่พอแล้วพอไม่เอาเอามาคือ
แต่ฉันยังรอสักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที
ถูกแล้วไงแต่แก
กดก้นอีกแล้วอ่ะเดี๋ยว
แกอยากแกอยาก
แต่ฉันยังรอสักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้
อ้าว
เฮ้ย
ลืมคีย์ไหนนะพี่
ไม่รู้ เฮ้ยแกสามารถกดทำอย่างอื่นได้ที่ไม่ใช่กดนี่
เอออะไรก็ที่ไม่ใช่กดก้นอ่ะ
แค่สักวินาที
เออปกติมันก็ย่อแหละแต่มือมันอยู่ตรงนี้ไอ้เราก็แบบ
ก็ทำให้มันเป็นอย่างอื่นดิ
แต่ฉันยังรอสักวัน
ว่า เพิ่งเคยเจอ
แป๊บแป๊บ
แต่ฉันยังรอสักวัน
กล้องถ่ายข้างๆ
สักวัน
เริ่มเพี้ยนแล้ว
แต่ฉันยังรอ
สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้
อ้าวคีย์ไหนวะ
นี่ ไม่อะไรของมึงวะเนี่ย
ปิดไมค์
ปิดไมค์อีกแล้ว
แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักแค่สักวินาที
นี่ อย่าแซวแม่นะเว้ย
แต่ว่าแกขึ้นเต็มใช่ไหม
เขาไม่ให้หลบ
แล้วแต่แล้วแต่ก็เสียงแกถึงอะเสียงพี่ไม่ถึง
หลบ ไม่เสียงเขาหลบแล้วไม่มีพลัง
เออ
เสียงเขาเป็นเสียงเบาบางบางอะไรนักหนา
แกแล้วแต่แกร้องอย่างเงี้ยทั้งเพลงอะ ตอนจบ
นอกสายตา
เร็วๆร้องดิร้องให้ถูกดิอย่าบิดก้นเร็วๆ
อยู่นอก
ไม่เอาในช่องนั้นดิ
เอ้า
ปิดไมค์อีกแล้ว
ไม่มันหลุดไม่ได้เป็น
ที่ว่าร้องร้องอยู่ปิดไมค์เอากันที่ตีหัวแม่งดิ
อยู่นอกสายตา
บีบแขนเลย ได้ยินเสียง
ของเธอตั้งไก
จริงจริงพี่
เอาสองมุกไหมเอาสองมุกไหม
ล
จริงจัง
ฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอสักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้
ลืมเฮ้ย เอากับเพลงเนาะ
นี่
คือมันไม่ได้เพี้ยนนะเว้ยแต่มันแบบ
ลืม
เฮ้ย
ผ่านทางนี้
เฮ้ย
ก็ดีก็ดี
แม่งละ เฮ้ย
ถ้าบีบก็ร้องได้ใช่ปะ
แอบยิ้มเมื่อเธอดีใจ
เด็กตลก
แอบทุกข์เมื่อเธอเสียใจ หัวเราะและร้องไห้ ไปกับเธอทุกครั้ง แม้เธอจะไม่หันมาฉันยังเฝ้า มองทุกวัน ได้เฝ้าดูห่างๆมันก็ยังพอใจ ไม่หวังว่าเธอมีใจ ไม่ห่วงถ้าเธอมีใคร ไม่หวังยืนไกลๆไม่ต้องการร้องขอ ได้ยืนอยู่บนพื้นดิน พื้นเดียวกับเธอก็พอฉันก็มีความสุข อยู่กับฝันของฉันเท่านี้
เหมือนมันไม่ค่อย
ห้าวค่ะ
อยู่นอกสายตา
แม่งดังตั้งแต่ฮุกแรก
ของเธอตั้งไกล
เออใช่ไงมันดังไงมันแรง
ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้
เฮ้ยไม่ถูกแล้วอะ
ทางนี้
สั่นเดี๋ยวนะสั่น
ทำไม ไม่เข้าใจอ่ะ
สั่น
ฟังเพลงก่อน
หยุดเพลงทำสมาธิก่อน
เออ
ฟังเพลงก่อน
แต่ฉันยังรอสักวัน
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
เอออันนี้อันนี้
ฟังพี่แคทก่อน
บวกได้บวกบวกคีย์ป่ะ
ปวดหัวเลยอ่ะ ฮะ
ได้บวกคีย์ป่ะ
บวกไม่บวก
ไม่บอก
คีย์ปกตินะ
ถ้าร้องผิดครั้งนี้มันจะติดอะ
เธอดีใจ แอบ
ตลกว่ะ
พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้ล้างจานไงไม่รู้
ทำเธอเสียใจ หัวเราะและร้องไห้ ไปกับเธอทุกครั้ง แม้เธอจะไม่หันมา
เนี่ยเห็นป่ะ ท่อนแรกๆอ่ะเขาจะร้องแบบเหมือนใสๆอ่ะแบบ
ฉันยัง เฝ้า มองทุกวัน
ยังไม่ได้เศร้ามาก
ได้ฟังดู
หนูก็
มา
ร้องกับครูหนูก็ไม่ได้ร้องเศร้ายิ้มด้วย
ไม่ใช่แต่เหมือนแกแบบ
เข้าใจ
เสียงมันหนักแล้วมันคือตอนหลังอะมันดีไงแต่มันเหมือนดีแล้วมันมัน
เธอมีใจ ไม่ห่วงถ้าเธอ
อุ้ยกอท่อนกลางนี่นานจังเลยเนี่ย
นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอ สักวัน
ฟังก่อน
เธอหันมองผ่านทางนี้
อีกรอบอีกรอบ
แค่มองจากตรงนี้
ได้แล้ว
แต่ฉัน
ร้องมา
ยังรอสักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้
เอาใหม่ฟัง
เธอหันมองผ่านทางนี้ เธอหันมองผ่านทางนี้
ดูนี้
นี้
อ่ะ อยู่หน้า
แต่ฉันยังรอสักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ นี้ เอ๊ะ แต่ฉันยังรอสักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้
วันเธอ
หันมองผ่านทางนี้ ทาง แต่ฉันยังรอสักวัน
อ่า
เธอหันมองผ่านทางนี้
พี่เอ็ม
แต่ฉันยังโอ๊ยเป็นไรเนี่ย
บ้าแกร้องได้ก็ร้องลองลองจิกก้นลองจิกก้นจริง
มามันมันมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว
ๆไม่เกี่ยวเว้ย
แต่ฉันยังรอ
แต่ฉันแต่ฉันยังรอ
แต่ฉันยังรอสักวัน
อ่ะ
เธอหันมองผ่านทางนี
ถูก
้
ถูกแล้ว
แต่ฉันยังรอสักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แต่ฉันยังรอสักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ นี้ แต่ฉันยังรอสักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้
มันลังเลวะเวลาจะออกอะ
แต่ฉัน
นี่นี่ทางนี้ทางทาง
ทางนี้
นี้
แต่ฉันยังรอสักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้
ถูกแค่ได้แล้ว
กับเพลงนะ
ร้องเองร้องเอง
อ่ะแต่จะทำให้มันมีเหมือนจะมี dynamic แต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
พี่ก็ไม่พี่ก็ทำให้เต็มลอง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 ไปเรื่อยๆเหมือนเขาบอกว่าลองหาไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยว
มามาเบาๆก่อนใช่ไหม ชอบมาหนักตั้งแต่แรกไง
เออเออ
ถ้าไม่มาหนักจันจะล่องลอยอ่ะ
พี่ก็เป็น
แอบยิ้มว่าเธอดีใจ
ลองเบาๆนี่
แอบทุกข์ว่าเธอเสียใจ หัวเราะและร้องไห้
คือพี่ว่าลองคิดว่าแบบ
ไปกับเธอ
ลองใกล้ๆเขาก่อนอะ
ทุกครั้ง
แล้วเขาหลังๆเขาเดินออกไปใกล้เรื่อยๆอะมันจะได้ส่งมาไม่รู้ได้เปล่า
แม้เธอจะไม่หัน มาฉันยังเฝ้า
เนี่ยดูใกล้ๆก่อนอะ
มองทุกวัน ได้เฝ้าดูห่างๆมันก็ยังพอใจ
แล้วแม่งเดินไปเรื่อยๆ
ไม่หวังว่าเธอมีใจ
เห็นเขาแบบเดินไปเรื่อยๆกับคนอื่น
ไม่ห่วงที่เธอมีใคร ไม่หวังยืนไกลๆไม่ต้องการร้องขอ
ได้แล้วพี่ซ้อมเต้นก่อน
ได้ยืนอยู่บนพื้นดิน พื้นเดียวกับเธอก็พอฉันก็มีความสุข อยู่กับฝันของฉันเท่านี้ อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรงนี้แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
ลังเลนิดหน่อยใช่ ตรงนี้อ่ะเหมือนลังเล
เออดิพี่มันมันเบลอไปแล้วแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ดีแล้วดีแล้ว
และแม้ว่านานเพียงใด
ส่งมากขึ้น
และแม้ว่าไกลดังเดิม ยังเฝ้ารอเธออยู่ ต่อให้ไกล แค่ไหน ไม่เคยอยู่ในสายตาไม่เคยอยู่ใน
เอ็ม
ใจ แต่ขอมีเธอไกล
เป็นไร
อยู่ในฝัน
ไม่เราแบบกรี๊ดแบบ
ฉัน ก็พอ
กรี๊ดพี่แคทไง
อยู่นอกสายตา
โอ้
ของเธอตั้งไกล
คือเราอ่ะ กลัวอยู่แล้วไอ้
ฉันนั้นก็ทำได
เราไม่ได้กรี๊ดอะไรน่ากลัวนะถามเรา เราก้รี๊ดแบบ
ว่า
แค่มองจากตรงนี้
เอฟ ซี
ใช่
แต่ฉัน
บีบปุ๊บนี่แววยาวเลยอะไรไม่รู้เกี่ยวว่า
ยังรอ สักวัน
ขอโทษแล้ว
เธอหันมองผ่านทางนี้
ขอโทษแล้วหาย
แค่สักวินาที
ว้าว
เธอ เห็นฉันคนนี้ในสายตา
อย่าลังเลร้องไปเลย
โอ้โอ้ อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
นี่มันยังโกรธเรื่องแถมอยู่เลย
คนบ้าอย่ากดเรื่องแค่นี้แต่รู้สึกว่ามันไม่หาย
แล้วก็ขอโทษ
จริงๆว่ะนี่เริ่มรู้สึกแล้วนะ
ได้ไงได้ไง งั้นเสาร์นี้ไปโรงพยาบาลปะล่ะ
อยากอีก
แอบยิ้มเมื่อเธอดีใจ
ว่าทีนี้เราต้องไปเอา retainer อีก แอบไปเที่ยวกันนะ
แอบทุกข์เมื่อเธอเสียใจ หัวเราะและร้องไห้
หลุดมา
ไปกับเธอ ทุกครั้ง แม้เธอจะไม่หันมา
sorry
ขอโทษขอโทษ
ฉันยัง
ขอโทษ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 
เฝ้า
จิ้มข้างนี้ได้ปะ
มองทุกวัน
ขอโทษจริงขอโทษจริงเออ
ได้เฝ้าดูห่างๆมันก็
จิ้มข้างนี้ได้ปะ จิ้มข้างนี้ได้ ข้างขวาได้ข้างซ้ายไม่ได้
ยัง พอใจ
โทษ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 
ไม่หวังจะเจอ
โทษจริง
อ๋อขอโทษ
ใคร ไม่ห่วงถ้าเธอมีใคร
โทษจริงหลุดอีกแล้ว อันนี้ไม่ตั้งใจ
ไม่หวังยืนไกลไกล
เพลงนี้คีย์ดีเพลงนี้คีย์
ไม่ต้องการร้องขอ ได้ยืนอยู่บนพื้นดิน
คือทุกคอร์ดมันไม่ใช่ปกติแต่มันเป็นคีย์จี
พื้นเดียวกับเธอก็พอฉันก็มีความสุข
อันนี้จี อย่าอย่า
อยู่ในฝันของฉันเท่านี้ อยู่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้ แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอ สักวัน เธอหันมองผ่านตรงนี้ แค่สักวินาที
ลังเลทำไมเนี่ย
เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา
นี่ก็ซ้อมซะเยอะไม่ให้คนอื่นเขาซ้อม
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
คือ
นี้ นี้
พรุ่งนี้ซ้อมใหญ่แล้วคุณอ่ะ พรุ่งนี้ซ้อมใหญ่แล้ว
และแม้ว่านานเพียงใด และแม้ว่าไกลดังเดิม
มันไม่ใช่ทุกคอร์ดที่จะเล่นแต่มันเพี้ยน
ยังเฝ้ารอเธออยู่ ต่อให้ไกล
ล้างตาหรอ ล้างตาหรอ
แค่ไหน ไม่เคยอยู่ในสายตาไม่เคยอยู่ในหัวใจ
มีใบเดียวแต่ที่เหลือเป็นเป็นสิบใบเลยรู้สึกว่าต้องล้างทั้งหมดเอาไว้ก่อนแล้วกัน น่าเกลียด
แต่ขอมีเธอใกล้
ก็มีเป็นสิบใบล้างใบเดียวน่าเกลียดปะล่ะ
อยู่ในฝันของฉันก็พอ
วันหลังล้างให้
อยู่นอกสายตา